ฮัลโหล สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับตัวละคร Nokko ผู้เล่นสายฟรีจะฟาร์มหาตัวละครตัวนี้ยังไง อันดับแรกเลยคือผู้เล่นจะต้องผ่าน quest The New War เพื่อปลดล็อกภารกิจ Deepmines Bounties ตัวละคร Nokko ก็จะได้จากการลงภารกิจ Deepmines Bounty หรือจะแลกซื้อจาก Syndicate Nightcap ก็ได้ เดี๋ยวเราจะแปะวิธีการอัพ rank ของ Nightcap ไว้ให้ละกันนะ เรามาดูที่สกิลเขากันเลย จะขอเริ่มจาก skill หนึ่งก่อน เพราะว่าสกิลติดตัวอธิบายทีหลังจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น สกิลที่หนึ่งก็จะเป็นการวางเห็ด มันจะทำ damage แล้วก็แปะธาตุ viral ใส่มอนด้วย ถ้าเกิดว่าเราปาใกล้ๆ มันจะกระตุกเล็กน้อย ทุกๆ สาม วินาทีมันจะปล่อยสปอร์ทำ damage แล้วก็แปะธาตุหนึ่งครั้ง ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันจะทำให้มอนที่อยู่ในระยะสกิลหลับ พร้อมกับเปิดจุด finisher ซึ่งมอนจะโดน damage จากการ finisher แรงขึ้น สกิลนี้เราสามารถวางได้สูงสุดพร้อมกัน สี่ อัน ระยะเวลาพื้นฐานของสกิลจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาที เพิ่มระยะเวลาได้ขึ้นอยู่กับค่า duration ของตัวละคร ความแรงของสกิลก็จะขึ้นอยู่กับค่า strength ของตัวละคร ส่วนค่า range ก็จะส่งผลกับความกว้างของสปอร์ที่มันปล่อยออกมา เรามาดูรายละเอียดอย่างอื่นกันบ้าง เพื่อนๆสามารถกระโดดบนเห็ดได้ ทุกครั้งที่เรากระโดดมันก็จะปล่อยสปอร์ออกมาทำ damage ด้วย มันจะทำให้มอนโดนแปะ viral ได้เยอะขึ้น คือปกติสกิลมันจะแปะ viral ได้เต็มที่สูงสุดไม่เกิน สาม stack แต่ถ้าเรากระโดดไปด้วยมันก็จะแปะได้สูงสุดประมาณ ห้า stack ซึ่งเวลาเล่นจริงๆเราก็ไม่ได้ทำ เราเอาไว้กระโดดสนุกๆกันก็พอ ใน minimap จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราวางสกิลไว้ตำแหน่งไหนบ้าง และก็ถ้าเพื่อนๆใช้อาวุธ Arc Gun ที่เป็น signature ของ Nokko แล้วเรายิงใส่เห็ด มันจะทำ damage ถี่แล้วก็แรงขึ้น จริงๆแล้วตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้กลายเป็นสกิลที่แรงขึ้นถึงขั้นเป็น damage หลักของเรา มันจะได้แค่เรื่องของการแปะธาตุ viral ได้เร็วขึ้นแค่นั้น สำหรับ skill ที่ สอง อันนี้ก็จะเป็นการวางเห็ดเหมือนกัน แต่ว่าสปอร์ที่ปล่อยออกมารอบนี้มันจะเป็น buff มันจะฟื้นฟูค่า Energy สิบห้า หน่วยให้กับเรา แล้วก็พันธมิตรทุกคนที่อยู่ในระยะ แล้วก็จะมี buff เพิ่มค่า Ability Strength สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าพื้นฐานนะ ระยะเวลาของเห็ดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาที ส่วนระยะเวลา buff ของสปอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้า วินาที ซึ่งเจ้าเห็ดเขาจะปล่อยสปอร์ออกมา หนึ่ง ครั้งทุก สาม วินาที ดังนั้นตราบใดที่เราอยู่ในระยะของ skill buff เราก็จะอยู่ตลอดเวลา ระยะเวลาของเห็ดและ buff สามารถเพิ่มได้เหมือนกัน โดยจะขึ้นอยู่กับค่า duration ของตัวละคร skill นี้วางได้พร้อมกันทั้งหมด สอง อัน ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ได้ buff เพิ่มเป็น สอง เท่านะ มันแค่จะช่วยให้เรามีตำแหน่งในการ buff เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง จุดแค่นั้น ความกว้างของ skill จะอยู่ที่ สิบห้า เมตร สามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า range ของตัวละคร ส่วนค่า Strength ก็จะทำให้การฟื้นฟู Energy ได้เยอะขึ้น buff Ability Strength ก็ได้แรงขึ้น แต่จะมี cap สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะเหมือนกับ skill แรกเลยก็คือ เราสามารถกระโดดบนเห็ดทำให้มันปล่อยสปอร์ได้ถี่ขึ้น มีสัญลักษณ์บอกใน minimap เพื่อระบุตำแหน่ง ใช้ arc gun ที่เป็น signature ของ Nokko ยิงใส่จะทำให้มันปล่อยสปอร์ได้ถี่ขึ้น สำหรับ skill ที่สาม เราจะแปลงร่างเป็นเห็ดจิ๋ว คือตอนที่เราอยู่ในร่างนี้มันก็จะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ค่า shield ของตัวละคร ปริมาณการฟื้นฟูก็จะขึ้นอยู่กับค่า strength ของตัวละคร นอกจากนั้นตัวเราก็จะเป็นอมตะ คือจะไม่โดน damage อะไรเลย แล้วก็ศัตรูจะมองไม่เห็นด้วย เวลาที่เราเป็นเห็ดจิ๋ว เราจะมองเห็นสปอร์กลมๆ ถ้าเราเดินไปเก็บมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วคราว ในร่างนี้เราสามารถกระโดดต่อเนื่องได้ สาม ครั้ง แล้วก็สามารถกด shift สองครั้งเพื่อใช้ dash ได้ด้วย เมื่อระยะเวลา skill หมดลง เราก็จะกลับมาที่ร่างเดิม ซึ่งเพื่อนๆสามารถกลับมาร่างเดิมได้ก่อนหมดเวลา โดยการกด skill ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หรือกดปุ่ม E เพื่อใช้อาวุธ melee ของ Warframe ระยะเวลาของ skill ก็จะขึ้นอยู่กับค่า Duration ของตัวละคร กลับมาที่ skill ติดตัวกันทุกคน คือเวลาที่เพื่อนๆโดนโจมตีจนถึงตาย ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเรามี skill หนึ่งหรือ skill สองอยู่ในด่าน เราจะกลายร่างเป็นเห็ดจิ๋ว ให้เพื่อนๆวิ่งใส่เห็ดที่เราวางไว้ก่อนที่มันจะหมดเวลา จะเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้ เราก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาที่เลือดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นอมตะอีก ห้า วินาทีด้วย หลังจากนั้น skill หนึ่งและ skill สองทั้งหมดในด่านของเราก็จะหายไป เราก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้วางเห็ดไว้เลยสักอัน เราก็จะเข้าสู่ช่วง bleeding out ตามปกติ มาถึง skill หลักในการทำ damage ของเราแล้วทุกคน ulti ของเรามันจะเป็นการปล่อยบอลเห็ดออกไป ซึ่งมันจะเด้งไปเด้งมาระหว่างมอน เด้งที่พื้น เด้งกำแพง เด้งบนเห็ดของเรา โดยที่มันจะทำ damage ธาตุพิษ และที่สำคัญเลยก็คือมันเป็น skill ที่สามารถ critical ได้ด้วย ทุกครั้งที่มันเด้งไปเด้งมาเนี่ย damage ของมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ เห็นแบบนี้แต่ว่ามันเป็น skill ที่ทำ damage หมู่นะทุกคน เวลาที่มันเด้งใส่มอนตัวไหน มันจะทำ damage กับมอนที่อยู่รอบเป้าหมายด้วย ระยะพื้นฐานของมันก็คือ สาม เมตร สามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า range ของตัวละคร ส่วนค่า strength จะส่งผลกับความแรงของ skill เราสามารถปล่อย skill นี้พร้อมกันได้สูงสุดทั้งหมด สาม ลูก แล้วก็เวลาที่ skill เด้งไปโดนเห็ดที่มาจาก skill หนึ่งและ skill ที่สองของเรา มันจะให้ผลเหมือนกับเวลาที่เราเอา Arc Gun ที่เป็น signature ของ Nokko ไปยิงใส่เห็ด สำหรับการปั้น Nokko ส่วนใหญ่ทุกคนจะปั้นค่อนข้างคล้ายๆกัน ก็คือเขาจะเอาเห็ดจิ๋วออก แล้วก็จะเอา buff Rhino ใส่เข้าไปแทน เพื่อทำให้ skill ต่างๆ รวมไปถึง ulti ของเรามันแรงขึ้น แล้วก็จะเน้นไปที่ค่า strength กับค่า range เป็นหลัก ซึ่งตรงนี้แล้วแต่นะว่าใครจะให้อะไรเยอะกว่ากัน บางคนเน้น strength บางคนเอา range เยอะกว่า รองลงมาก็จะเป็นค่า duration แล้วก็ arcane ที่สำคัญอันนึงเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ เวลาที่เราหายตัว มันจะเพิ่มค่า strength ของ skill สามสิบ เปอร์เซ็นต์ และทำให้ critical ของเรามันแรงขึ้น ซึ่ง ulti ของเราอ่ะมัน critical ได้ ดังนั้น Arcane ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ดีมาก สำหรับ Arcane อีกอันเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่สไตล์การเล่นของตัวเอง และที่สำคัญก็คือเรื่องของการหายตัว เพื่อให้ Arcane ตัวนี้มันทำงาน เขาก็เลยจะใช้สัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการหายตัว ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ สอง อันก็คือ จะเป็น Sentinel ที่ชื่อว่าเชดกับน้องหมาครูโบสายพันธุ์ฮูรัส แต่ว่าถ้าใครไม่มีอะไรเลย เพื่อนๆสามารถใช้อาวุธ melee ตัวนี้ได้ มันจะเป็นอาวุธ melee ที่ได้จากการจบ quest The Sacrifice ความสามารถพิเศษของมันก็คือเวลาที่เราใช้ท่า Finisher เราจะหายตัวได้ ห้า วินาที ซึ่ง skill หนึ่งของ Nokko มันจะทำให้เราใช้ท่า Finisher ใส่มอนได้ง่ายอยู่แล้ว สำหรับ Archon Shard เราก็จะใส่สีเหลืองเพิ่ม Cast Speed สอง ก้อน ในคลิปที่เพื่อนๆเห็นเราใช้ skill เนี่ย อันนี้คือเราเพิ่ม Cast Speed มาแล้ว ใครที่เพิ่งได้ Nokko มาก็ลองใส่ทีละก้อนดูก่อนก็ได้ ดูว่าตัวเองพอใจกับความเร็วในการไล่ skill แล้วหรือยัง ส่วน Archon Shard สีแดงก็จะมี Duration สอง ก้อน แล้วก็จะมีค่า Strength หนึ่ง ก้อน จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นค่า Strength สาม ก้อนเลยก็ได้ แต่ว่าเราเป็นคนขี้เกียจไง คือเราไม่อยากกด buff บ่อย เราไม่อยากกด skill บ่อย เราก็เลยเพิ่มค่า Duration ให้ buff แล้วก็เห็ดของเราเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้น ส่วนเวลาเล่นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่อง Energy พอเราเข้าด่านมาใช่ไหม เราก็วาง skill สอง กระโดดกระโดดปั๊ม Energy วาง skill สอง อีกอันแล้วกด ulti ก็ได้ แค่นี้ Energy ก็เต็มแล้ว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ตราบใดที่เรามี Energy พอใช้ skill สอง ได้หนึ่งครั้ง ยังไงเราก็จะมี Energy ให้เติมได้เรื่อยๆแน่นอน เวลาที่เราเล่น Nokko เราแทบไม่ได้ใช้อาวุธเลยทุกคน อย่างมากก็แค่เอาปืนมายิงโดม Nullify ของคอปัสแค่นั้น เพราะว่า Nokko เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ด้วย skill ของตัวเองอยู่แล้ว อาวุธต่างๆที่เราใส่เข้ามาเนี่ยมันจะเอามาใช้เสริมบางสถานการณ์ เช่น ยิง Nullify ของคอปัส เอามายิงจุดอ่อนของบอส ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย